ที่รัก นวดให้หน่อยสิคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้
ได้ครับตรงนี้เหรอ
อืม ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
อ๋อไหนไหน
อืม สบายที่สุดเลยค่ะ รักสามีที่สุดเลย
พี่ก็รักหวานที่สุดเลย
เฮ้ย พี่หมิง เสียงอะไรอ่ะ
พี่ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยนะหวาน
แต่เมื่อกี้หนูได้ยินจริงนะ
หรือว่า ผีจะมาหลอกหวานอ่ะ
พี่มิง อย่าแกล้งหนูสิคะหนูกลัวนะ
โอ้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  งั้น เรามาแอบผีกันดีกว่า
หยุดนะหยุดนะ เดี๋ยวก่อนหยุดนะ เดี๋ยวก่อนพี่มิง เดี๋ยวก่อน โทรศัพท์ตกอะค่ะ
โหย อย่าไปสนใจเลย
เออเดี๋ยว แต่ว่ามันสั่นด้วยอะ บอสโทรมาแน่เลย ช่วงนี้บอสสั่งให้หนูต้องรับสายตลอด24 ชั่วโมงเลยนะ หนูขอรับสายก่อนนะคะ นะแป๊บเดียวเอง
อืมก็ได้
น่ารัก
เฮ้ย
แม่มานอนทำอะไรปลายเตียงคะ
ก็เธอเป่าหูลูกชายฉันไง หล่อนออกคำสั่งให้ลูกชายฉัน ห้ามไม่ให้ฉันมานอนด้วยฉันก็เลยต้องทำแบบนี้ไง
แม่ แม่มานอนที่นี่ได้ไงคะ
โวกเวกโวยวายอะไรแต่เช้า ลูกชายฉันก็ตื่นหรอก แล้วที่ฉันมานอนกับลูกชายฉันเนี่ย มันมีอะไรน่าตกใจไม่ทราบ
แต่หนูว่ามันไม่ควรนะคะแม่
พูดมากไปทำอาหารเช้าได้ละ ไปสิ มองอยู่ได้ เป็นสะใภ้ที่ไม่ได้เรื่องจริง
พี่มิ้ง หนูไม่โอเคมากเลยนะ ที่แม่มานอนแบบนี้ทุกคืนอะ
ทำไมล่ะหวาน แม่นอนกับลูกชาย มันไม่โอเคยังไงเหรอ
พี่โตแล้วนะพี่มิ้ง แล้วพี่ก็แต่งงานแล้วด้วย พี่จะทำตัวเป็นเด็กติดแม่แบบนี้ทุกวันไม่ได้
หวาน พี่กับแม่เนี่ย เราผูกพันกันมาตั้งแต่เด็ก มันไม่แปลกหรอกนะ ที่พี่กับแม่จะดูสนิทกันเกินไปอ่ะ
สรุปก็คือจะให้แม่มานอนแบบนี้ใช่ไหม
ได้ไหมล่ะหวาน
ได้ค่ะ แต่เราสองคนคงต้องเลิกกัน เพราะสำหรับหนูอะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่บ้ามากเลยนะ หนูต้องการพื้นที่ส่วนตัว
โอเคโอเคหวาน เดี๋ยวพี่บอกแม่ให้นะ แต่หวานจะเลิกกับพี่เลยนะ
เขาไม่ได้เรียกว่าห้ามหรอกนะคะ แต่มันไม่ควรเป็นแบบนี้ค่ะ พี่มิ้งเขาโตแล้วนะคะ แล้วเราสองคนก็แต่งงานกันแล้วด้วย หนูอยู่บ้านเดียวกันกับแม่ได้ ดูแลแม่จนแก่เฒ่าได้ เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ แต่หนูรับไม่ได้ ที่แม่ต้องมานอนกับสามีหนูทุกคืนแบบเนี้ย นี่ลูกชายนะคะ ไม่ใช่ผัวแม่
อีหวาน
พี่มิง พี่จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอคะ
เออ แม่ครับ เราคุยกันแล้วนี่ แม่จะมานอนในห้องผมแบบนี้ไม่ได้นะครับ แม่รีบขอโทษหวาเขาซะ
มิง นี่มิงว่าแม่เหรอ มิงไม่รักแม่แล้วใช่ไหม
โอ้ โอ้ ไม่เป็นไร อย่าร้องเลยนะ ผมรักแม่ที่สุดเลย และแม่จะเป็นผู้หญิงแค่คนเดียวที่ผมจะรัก นะครับ ผมรักแม่ที่สุดเลย และแม่จะเป็นผู้หญิงแค่คนเดียวที่ผมจะรัก นะครับ
จากที่แกเล่ามานะ ฉันว่าสองแม่ลูกนั่นเป็นโรคว่ะ
แก ฉันเครียดมากเลยนะ
ฉันก็พูดจริงๆ ไม่ได้ล้อเล่นนะ
ฉันควรทำไงดีอะแก ถ้าให้ฉันใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ต่อไป ฉันไม่ไหวแล้วนะ
งั้นก็เอาเป็นว่าช่วงเนี้ย แกก็สังเกตพฤติกรรมของผัวแก แล้วก็แม่ผัวแกไว้ก่อน เพราะฉันว่ามันแปลกๆว่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นโรคจริงๆเนี่ย แกก็รีบออกมาจากบ้านนั่นเลยนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแกจะกลายเป็นโรคอีกคนนึง
ก็จริง ขอบคุณมากนะแก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงเนี่ย ฉันจะช่วยแกสืบอีกทางหนึ่ง
พี่มิง แม่คะ เอ๊ะ สองคนนี้หายไปไหนกันเนี่ย
อุ้ยที่รักถูตรงนี้ให้หน่อยส
ไหินตรงไหนครับ
ตรงเนี้ยเบาๆนะจักรจี
ได้อีก
ที่รักเนี่ย
นิดนึง ตรงไหนอีกตรงไหนอีก
ดีที่สุดเลยอะรักจริงๆเลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วอะเดี๋ยวจะให้รางวัลนะ
จริงเหรอครับดีใจจัง
ฮัลโหล หวาน ฉันมีเรื่องจะบอกแกอะแต่แกต้องทำใจดีนะเว้ย
อืม
ผัวแกอะแม่มันตั้งแต่มันอยู่ประถมแล้ว มันไม่มีแม่เว้ย หวาน หวาน ฮัลโหลหวาน หวานได้ยินไหมอะหวาน
รางวัลจะได้อะไรนะ
เดี๋ยวก็รู้อาบน้ำเสร็จก่อนสิ
ครับ
จั๊กจีอ่ะ
ไหนตรงไหนอีกตรงไหนอีกมา
ตรงเนี้ย โอ้ยจักรจีอะที่รัก
ได้ครับ
โอ้ยที่รักเบาๆหน่อยสิ โอ้ยที่รักเบาๆสิ โอ้ยตรงนี้ที่รักตรงนี
ตรง้ไหนครับ
ค่ะ ที่รักเนี่ยดีที่สุดเลย เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวให้รางวัลนะ
เนี่ยเหรอ แม่ลูกที่บอกว่าสนิทกันมากอะ สนิทจนต้องอาบน้ำให้กันเลยเหรอ ทุเรศ
หวาน หวานกำลังเข้าใจผิดนะ คือปกติอะ พี่กับแม่ เราจะอาบน้ำด้วยกันอย่างนี้อยู่แล้ว
พวกมึงไม่ใช่แม่ลูกโลกอะไรนั่นหรอก
แต่พวกมึงอะ
เป็นผัวเมียกันต่างหาก
นี่ หวานเอาอะไรมาพูดอะฮะ เขาเป็นแม่ของพี่จริงๆ ใช่ไหมครับแม่
อืม ใช่ อีหวานมึงเอาที่ไหนมาพูดฮะ
เห็นไหมล่ะหวาน เขาเป็นแม่ของพี่จริงๆ หวานหวานใจเย็นนะ ค่อยๆวางมือถือลงก่อน อย่าถ่ายพี่กับแม่เลย ตอนนี้เราสองคนกำลังโป๊อยู่อะ มันดูไม่ดีนะหวาน หวาน
มึงไม่ต้องมาใกล้กู ถ้าไม่อย่างนั้นนะกูโพสต์ประจานพวกมึงแน่
อ่ะโอเคหวานโอเคใจเย็นนะ
เพื่อนกูไปสืบมาหมดละมึงไม่ได้มีแม่อย่างที่มึงพูด แม่มึงอะ ไปตั้งแต่มึงเด็กละ มึงบอกความจริงกูมา มึงจะโกหกไปถึงไหน
ที่รัก ไหนๆมันก็รู้แล้วอะ ก็บอกมันไปเลยสิ ว่าที่รักไม่ได้รักมัน สเปคของที่รักอะ ต้องขิงแก่อย่างพี่ กินแล้วร้อนไปทั้งตัว แกงจืดอย่างมันเนี่ยเหรอ ที่รักกินไม่ลงหรอกจริงไหมที่รัก
ที่รักหยุดพูดได้แล้ว
นี่คงจะเป็นเรื่องทุเรศที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลยนะ
หวาน พี่ขอโทษนะ ที่พี่ต้องใช้หวานเป็นเครื่องมือปกปิดมาโดยตลอดอะ จริงๆแล้ว ผู้หญิงคนเดียวที่พี่รัก คือ พี่แอน แต่ด้วยที่ อายุของเราห่างกันเกือบ50 ปี เลยทำให้พี่ไม่กล้าคบกันอย่างเปิดเผยอะ เพราะกลัวว่า คนรอบข้างเขาจะรับไม่ได้ พี่เลยต้องคบคนอายุรุ่นราวคราวเดียวแบบหวาน เพื่อปกปิดปมด้อยที่พี่มีอยู่อะ
ความรักของคนสองคนอะ มันไม่เกี่ยวกับอายุหรอกนะ แต่มันเป็นความรู้สึกทางใจ ที่ต่างฝ่ายต่างมอบให้กันต่างหาก วันนี้ คุณสองคนรักกัน อายุอาจจะห่างกันไกล แต่แค่ใจสองคนใกล้กันมันก็เพียงพอแล้วนี่
หวาน นี่ หวานไม่โกรธพี่แล้วใช่ไหม
นี่ คงจะเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ฉันจะทำให้พี่นะ
พี่ขอบคุณมากเลยนะหวาน ที่ไม่เอาเรื่องพี่อะ
รีบออกไปจากบ้านฉันได้ละ
โอเคได้ครับ